ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เฮาเดินทางมาได้ประมาณ 40 30 40 โลครับพี่น้อง มาพักรถอยู่ ปั๊มครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับทางออกจากเมืองร้อยเอ็ดครับ ที่จะมุ่งหน้าเข้า ขอนแก่นครับตอนนี้เฮ้ยมุ่งหน้าเข้าขอนแก่นสารคามสารคามขอนแก่นครับตอนนี้ เราอยู่กัน รถบัสสองคันครับ รถบัสสองคันกับหกล้อ ทีมประดับอีกหนึ่งคันครับ ให้ ลูกๆเขาเซเว่นครับ เพราะว่า ซื้อกับข้าวกับน้ำ แนวอยู่แนวกินครับ รถเราอยู่ฝั่งนี้ครับ จะเดินทางออกมาจากร้อยเอ็ดครับ มุ่งหน้าสู่สารคามครับ ก่อนจะเข้าขอนแก่น
จังหวัดแขกผีกระสิงคนเนาะ
โอ้โหแรงมาก
แต่เขียวว่ามีกระกัดมูดี
แต่ยังลกคนเดาอยู่ ที่หวานลกหงอกงู
มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
บ้านแท่น บ่น่าบ่มั่นใจ
ที่ว่าได้ตุนอาหารอยู่เนี่ย
อยู่อำเภออยู่บ่แม่นติ ออกด้านนอกครับ ก็ลงบ่หลายครับ ลง เพราะว่า ต้อง ดูครับว่าด้านหน้างานเป็นแบบใดครับ ถ้าเกิด มีแจ้งมาว่า ให้ตุนกับข้าวกับน้ำครับเราก็ต้องจอด แต่ปกติรถบอลจอดอยู่แล้วครับ ปั๊มสุดท้าย ก่อนจะฮอดงานครับ จอดเป็นประจำครับ บางคน ก็ว่าเป็นทำไมรถอาจารย์นักดนตรีมาถึงทีหลังเพื่อน มักไปฮอดทีหลังหมู่ครับ เพราะว่า บอลจอดครับ จอดปั๊มแรก ถ้าระยะทางประมาณ100-200 โลจั่งซี้บอลจะจอดประมาณ จอด3เทื่อครับพี่น้อง จอดออกมาจากงานจอดปั๊มแรก แล้วก็พักผ่อนเข้าลูกๆซื้อแนวกินซื้อให้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินครับก่อนนอนครับก่อนพักผ่อนครับ ก่อนพักผ่อนแล้วก็ จอดเติมน้ำมันอีกปั๊มหนึ่งครับ เติมน้ำมันอีกปั๊มหนึ่งแล้วก็ ไปก่อนฮอดงานบอลจะจอดอีกปั๊มหนึ่งครับ ส่วนคันอื่นเพิ่นจะบ่ค่อยจอดครับ จอดปั๊มแรกปั๊มเดียวแล้วก็จบเลยฮอดงานเลยครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับเราออกมาจากร้อยเอ็ดครับ ออกมาจากร้อยเอ็ด ถ้าตรงไปฝั่งพุ่นแล่นเข้าร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ แล้วออกฝั่งนี้ครับ นี่ครับ จะเข้าสารคาม เข้าสารคาม ไปเข้าโกสุม เข้าขอนแก่นครับ ผมแล่นเส้นนี้ครับเส้น แล่นเส้นหลักเส้นใหญ่ครับ ส่วนอีก2คันผมก็บ่มั่นใจครับบ่รู้ว่าเพิ่นแล่นเส้นใดครับ ก็บ่มีหยังครับมื้อเช้าบอล ก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เก็บคลิปไว้ครับก็เลย เอาลงให้พี่น้องได้รับชมเบิดตั้งแต่เมื่อคืนครับก็เลย มาถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องเบิ่งครับยามเช้าๆบ่เช้าแล้วล่ะพี่น้อง9 โมงละ ก็อยู่กัน3คัน กับ6ล้อทีมประดับครับนี่ครับ หลังจาก เสร็จจากนี้แล้วครับเราก็จะไปจอดอีกปั๊มหนึ่งคือ บอลน่าจะจอดอยู่ประมาณขอนแก่นครับเพราะว่า บอลบ่ทันได้เติมน้ำมันครับ ต้องไปเติมอีกปั๊มหนึ่งครับ ทันได้เบิ่งอยู่ เหลือพอจะฮอดขอนแก่นบ่ครับ พอได้อยู่ครับฮอดอยู่ครับ มาถ่ายบรรยากาศให้รับชมครับการเดินทาง เพราะปกติบอลก็บ่ค่อยได้หยิบขึ้นมาถ่าย มีนานๆถ่ายเทื่อครับ เสื้อสวยว่ะสีน้ำเงินนี่ ฮะ บ่สีน้ำเงินสวย จะเอายังไงลูกสาวจับสีเขียวให้ก็เอาสีเขียว เสื้อสีน้ำเงินบอลว่างามนะครับเสื้อ อุ๋งอิ๋ง แต่ก็สวยทุกสีแหละครับบอล ลูกสาวอุ๋งอิ๋งจับสีเขียวให้บอลก็ใส่สีเขียวครับแต่ว่าบอลบางเทื่อบอลไปเฮ็ดงานจังซี่มันจะเปื้อนไวครับ มันต้องเปลี่ยนใส่แล้วก็ถอดออก ไปเฮ็ดงานตอนไปเฮ็ดงานก็เปลี่ยนออกจังซี่ เพราะว่าบอลเฮ็ดงานยก ทั้งไฟทั้งมอนิเตอร์แหน่มันก็จะเปื้อนง่ายครับ ก็ แล่นเส้นหลักครับบอลเลือกแล่นเส้นหลักมันบอลว่ามันแล่นง่ายครับ รถหลายอยู่แต่ว่าเป็นถนนสี่เลนแล่นดีครับดีกว่าจะไปแล่น ไปนำ เส้นทางสวนเลนครับเพราะว่ามัน รถมันจะสวนไปสวนมาครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รถน้อยออกมาแบบบ่เบิ่งลางเทื่อครับอันตรายกว่าครับ บางเทื่ออาจจะแล่นไกลกว่านิดนึงครับแต่มัน แล่นบ่อันตรายบอลเลือกแล่นแบบนี้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่ พุ่นล่ะพี่น้องหน้างานครับ คลิปหน้าพุ่นล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ